ป้ามันยังเหลื่อมเหลื่อมในคออะนะ เออ เบิ่งยินข่าวอยู่ไดยินข่าวมันเบาเวียงอยู่ อันนี้บ่เหลื่อมในคอนี่บ่
โดย
อ่ามันยังทองบ่นะ
ท้อง
เอาผู้บ่าวทางได้ชื่อให้อันนี้
ทางฝั่งไทยพุ่นล่ะ
ผู้บ่าวทางฝั่งไทย
โดย
ได้โอ้ได้ล่มกันข้างแน่
กะโอ้ลมเป็นบางเทื่อหั้นนะ
โอ้ สบายดีพี่น้อง สบายดี พี่น้อง เอฟ ซี ของตุสิทธิ์เบอร์สุขุสู่คน เด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นนาพี่น้องอยู่ทาง ฝั่งไทยพี่น้องอยู่ฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยพี่น้องมื้อนี้ตุสิทธิ์ได้มาปันสุขหรือว่าปันหักอยู่ทางบ้านน้องลอยเนาะพี่น้องเนาะ น้องลอยนี่ก็คืออ่าสาวไม่ห่างน้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าที่มีอ่าลูกหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็คือว่ามื้อนี้กะบ่มีอย่างหลายเนาะก็มาลิ้นมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวเนาะเรื่องอ่าหัวใจฮะแหละเพราะว่ามีอ่า ผู้บ่าว อ่าทางอ่าหนุ่มไทยเพิ่นกะ ติดต่อมาหาตุสิทธิ์ว่าอยากโอ้อยากล้มเนาะให้มาถามเบิ่งดูว่าทางอัน อ่าน้องลอยนี่เพิ่นอ่า มีคนล้มหรือบ่มีผู้บ่าวหรือบ่เนาะ อ่าตุสิทธิ์เอ้ยว่าไปถามแม่แน่ คือว่าเห็นอ่า ผู้บ่าวทางใดซื้อสอยทองให้พี่น้องเอ้ยเนาะป้าโตปีพิลึกอลีอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอาดีใจน้ำน้องลอยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ถือว่า บุญเนาะ อ่ามีผู้บ่าวซื้อซื้อสอยทองให้ ดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็เดี๋ยวอ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวชวนน้องลอยมานั่งลมกันอยู่พี่แหละ หงห่มกกขามพี่น้องเอ้ยหน้าเฮือนน้องลอย อ่าจังเย็นแน่ละกะเพราะว่าทางเฮือนเพิ่นแดดพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเช้าแบบนี้แหละ แดดซองแดดซองตาแดดซองกระโตฮ้อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเนาะ ก็เลยชวนอ่า น้องลอยเพิ่นออกมาลมอยู่ทางนอกพี่ซะดีกว่าเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวจังใดกะไปโอ้ไปลมกับน้องเพิ่น เนาะ อ่าว่าจังใดเนาะเพราะว่าโดนเติบแล้วบ่ได้มาฝนตกพี่น้องเนาะประมาณ เกือบห่วยโมเมนต์สองทิศแล้วบ่บ่ได้มาหาน้องลอยนี่เนาะ หรือว่าทิศปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะนั่นใดก็ไปล้มกับน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าหรือว่าผู้บ่าวผู้ใดอยากโอ้อยากล้มกับ น้องเพิ่นหรือว่ามักแบบอ่ะไม่ห้างอ่าลูกติดแน่ลูกนึงเนาะว่าถือว่าเป็นกำไรเนาะ อ่าลมอ่าลมมัน อ่าได้ลมลมได้แม่ได้ผู้สาว มีกำไรได้ลูกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโอเคประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวสิพาลมกับน้องลอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาเลยสบายดีโห ส่งไม่ลูกยากมาเลยพี่น้อง ลูกสาวเป็นตาแพงขนาดมีบอลนั่งอยู่บ่ระบาดนี่ ฮะ เออไปเอาตังมานั่งไปเอาสบายดี เดี๋ยวไปเอาตังมานั่งก่อนก็ได้ไปลาถ่าอยู่นี่เด้อ ถ่าอยู่นี่เด้อ เออทุลูกทุ ทุยาไว้สบายดีเด้อ ทุ เออบ่ได้หรือบ่จะบ่ได้เลย จะซื้อยัง จะซื้อยังลูก ฮะ ถามแม่จะมาเด้อจะน้อยอ่ะล่มล่มมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่กินบ่ขนมกินบ่ มาพี่เอาจากขนมให้นี่มาพี่เฮ้ยยังมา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 นี่ยังมาพี่ย่านนี่มันยังอันนี้กองยังอันนี้มึงเน่เอ้ยกองขี่เอ้ยขี่ควายนี่นะเอ้ยเอะเอะอะไรนะใช่ ฮะ แม่บ่จะได้แม่มาแม่ไปเอาตังค์มาได้ได้แม่มาเลยนะนะแม่มาเลย ได้แม่มาเลย เออแม่มาเลย เอ้ยอยากกำลังชิเบะได้กินนี่พี่น้องเลยกำลังชิให้ เออแต่แต่แพงเงี้ยมาผมจอกอีกอันนี้ เออ เออมันผมจอกไอ้งามคือแม่ได้นี่เนาะ เออ นั่งบนถึงบ่คือบนนั่งพี่มันมันเปื้อนอยู่นะ เออนั่งบนสะอาดสะอาดไป
มาพี่
ไปหาแม่ไว้กำลังชิเบะได้กินนี่ โอ้ยากเนาะเปื้อนเนาะย้ำพล เออ สบายดีน้องลอยเด้อ ป้าสีงามอะไรพี่น้องเอ้ยมานั่งอยู่โฮมรถงามบ่ครับ อาไม่น้องละ แต่แพงแท้นี่เนาะลูกสาวพี่น้องเอ้ย จากมือเดี๋ยวได้มาหากัน
กะลายมือแล้ว
หลายมือเลยเนาะเฮาเนาะ
โดย
ขับบ่เวียงมาอยู่แล้วขับบ่เวียงเนาะ
โดยวานนี่เพิ่นก็มา
อืม ป้ามันยังเหลื่อมเหลื่อมในคอนะ เออ เบิ่งยินข่าวอยู่ไหนยินข่าวมันบ่เวียงอยู่ อันนี้บ่เหลื่อมในคอนี่บ่
โดย
อ่ามันยังทองบ่นะ
ของ
เอาผู้บ่าวทางได้ชื่อให้อันนี้
ทางฝั่งไทยพุ่นล่ะ
ผู้บ่าวทางฝั่งไทย
โดย
ได้โอ้ได้ล่มกันข้างแน่
กะโอ้ลมเป็นบางเทื่อหั้นนะ
โอ้ บ่ได้บ่ได้ล่มดนบ่ได้บ่อันนี้
กะบ่อะไร
โอ้เพิ่นเพิ่นเชื่อไพ่เลย
โดย
อ่าเธอพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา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  ว่าแต่แต่แต่ค่าชื่อให้นี่เพิ่นกะ โทรมาล่มเรื่อยบ่บาด
กะโทรมาก็แบบเก่าเพิ่นหั้นล่ะ
อื
แบบเป็นบางมื้อ
ม
มื้อละเทื่อ
อื
มื้อละเทื่อแต่ก็บ่ได้ดนดอกลมเล็กน้อย
ม พอดีเฮ็ดให้กินฮอดเนาะ เอาบัดนี้นี่ ตอน เพิ่นชื่อให้แบบนี้เพิ่นบ่ได้แบบว่าห่วงว่าหยังบ่บ่ได้ว่า
ก็บ่ได้เพิ่นว่าอยากลมกับไผก็ลมเพิ่นก็บ่ได้ว่าอันสิว่าให้มักให้ฮักเพิ่น
เออบ่ได้แบบว่าบีบบังคับว่าโอ้เจ้าเจ้านี่ต้องเป็นของข่อยแล้วนี่
โดย โดยเพิ่นว่าให้อันนี้ให้แบบเป็นของขวัญให้แบบเต็มใจเพิ่นว่า
เออ
บ่ได้ว่าว่าไปผูกมัดหรือว่าจองไว้ไปหยังดอกเพิ่นว่า
เอาเพิ่นให้จักเส้นน่ะนะ
สองเส้น
สองเส้น
โดยให้ลูกเส้นหนึ่ง
ปาโธ่ ได้สองเส้นพุ อ๋อเส้นเท่าไรเด้นี่เนาะ
จักแหละ
ฮู้อยู่บ่
บ่รู้
เส้นจักพันจักหมื่นมันชื่อให้บ่ฮู้
บ่รู้
บ่ได้ถามบ่เวียงบ่ซะ
ก็เห็นเพิ่นเว้าอยู่แต่มื้อนั้นผู้ก็ลืมเลย
ลืมแหละ
โดย
โอ้ยสิใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกก็ได้เส้นหนึ่ง
โดย
หากบ่ได้ใส่ให้เนาะยามมันขาด
บ่ได้ใส่เพิ่นก็บอกว่าเก็บไว้เพิ่นว่าเก็บไว้
เด็กน้อยเนาะยามมันขาดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันเพิ่นลิ้นเพิ่นหยังมันสิเกาะสิหยัง
โดย
เออฮะดิเนาะ อ่าบุญมีได้นี่สองแม่ลูกนี่เนาะ เพิ่นอายุใหญ่เติบบ่
ประมาณหกสิบนี่ล่ะ
อืม เพิ่นบ่ได้อยากมาลิ้นมาหาบ่เนาะ
ก็บ่ได้เพิ่นก็ว่ามีงานเพิ่นว่า
อืมยันคนคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
เนี่ยได้ยินข่าวเลยว่าสิมาลิ้นน้ำน้องลอยบ่กันนะพี่น้องเนาะ อ่าคือมีข่าวดีแท้ มีผู้บ่าวซื้ออันช่อยให้เนาะแต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้มากับบ่าวเวียง เนาะ
โดยแม่น
ช่วงนั้นเป็นช่วงฝนตกเนาะแม่นบ่
โดยแม่นช่วงฝนตก
เออ เออดีใจบ่ล่ะดีใจบ่เพิ่นเว้าได้แล้วบ่
โดยสิ เว้ายังบ่แจ้ง
ดีใจบ่
โดยเพิ่นดูหะ โดยสิ
คันคันว่าแม่อยู่นี่บ่ได้อยากให้บ่ได้เนาะ
โดย
คันว่าอยู่กับแม่นี่บ่ได้ชูให้เบิ่งนี่
โดยสู้ให้
ยืนก็ยืนผู้เดียวกินนี่กำลังเบะกินนี่
<laughs>
<laughs> บ่อมนิ้วนะลูกบ่อมบ่อมบ่อม
บ่ลูก
บ่อมเบิ่งจะเอาขนมให้คันจากอมเบิ่งเอาขนมอมให้ เพราะว่าดีเจ็บคอพร้อมฮันเบิดแหละ โอ้ยตัวกันช้ำมานี่ แต่เก้าติดอยู่นี่เด้ยาดีเจ็บคอมันเป็นขนมอมพร้อม
โดย
เบิดช้ำเนาะ เออ แพมสลิปเจ้ายังอยู่บ่สลิปขาวเจ้าน่ะซื้อมาให้ยังอยู่
<laughs>
ยังอยู่บ่
ยังอยู่สองศพ
โอ้ยังจังหวัดสองศพเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อนี้มา ตอนเช้าออกมาแต่เฮือนบ่ได้ อยู่บ้านโคกมันบ่มีอ่าบอนบอนซื้อ
โดย
เออคันว่ามาตอนแรกนะคันนี้มาแต่ตลาดแล้วแวะซื้อเอามือหน้าก่อนที่ซื้อมาให้ เออเนาะ ยังยังใส่คู่มือเลยเนาะ
โดยใช้คู่มือน่ะ
เอาอยู่บ่สลิปขาวเอาบ่
<laughs>
<laughs> อ่านี่แต่ยิ้มอันนี้เนาะเอ้ยช่างแพ้นี่ นี่นี่ <coughs> ช่วงนี้ได้ไปเห็นเวียกอยู่บ่
ก็ว่าสิไปมื้ออื่นนี่ล่ะ ว่ามันเริ่มสิแดดแล้ว
แดดเลยเนาะเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแดดจ้า
โดย
เสียงปั๊บกระโตน้ำกับบ่อยากทันเนาะ
โดย
เบิ่งไอ้ไอ้จะเป็นไข่นะหากาพื้นพื้นได้นี่ หากาพื้นสะสันสองมือมานี่แหละ
บางเทื่อเพราะว่าแดดบางเทื่อเพราะฝนเด้
แม่น มันนี่เจ้าไปเฮ็ดนี่เจ้าบ่ได้เฮ็ดตากแดดนะวะตากแดดบ่
บ่เฮ็ดอยู่ร่ม
อืมเฮ็ดเจาะเจ้าเป็นแผนกอันเจาะเจาะลิ้นนี่แล้วก็มีคนออกไปใส่แดดอีกบ่
โดยแม่นเจ้าของเองเพิ่นหั้นล่ะ
อืมยันว่า อ๋อยันถึงเจ้าเป็นคนอันนั้นแล้วก็ถึงอันนั้นอีกบ่แม่นเนาะ
บ่เพิ่นเองอันนั้นมีแต่ว่าแบบเจาะไว้แล้วเทินไว้แล้วเพิ่นออกไปตาก
อืมลูกสาวนี่ชื่ออะไรก็
ชื่อสายป่าน
สายป่านเนาะน้องสายป่านพี่น้องไอ้น้องบ่ได้มาเรื่อยก็บ่อยากจื้อไปสิแหละอืมอืมอาบน้ำให้บ่เช้านี่
โดย อาบน้ำเช้านี้
เขาจังเกี้ยงเนาะมีผมงามคักปัญญาเออเอาอยู่บ่พอเอาบ่พอเอาบ่เอาเลยนะนี่เหลือเพิ่นโทรมานี่เพิ่นโทรเห็นหน้าบ่
ก็บ่ได้โทรแบบธรรมดานี่ล่ะ
ยินแต่เสียง
โดยได้ยินแต่เสียง อ้ออย่าเฮ็ด
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอันน่ะ
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นก็โทรมาถามส่วนหลายเพิ่นถามหาแต่ผู้นี้
อืมเพราะว่าเพิ่นแพงผู้นี้เนาะ
โดย
น้องใส่บุญผู้นี้แหละนี่เพิ่นแพงนี่พี่น้องเอ้ยจะน้อยกวิทย์เลยเนาะน้องน้องนี่น้องสายปานนี่อีกประมาณแต่โมเมนต์จะน้อยแต่ก็ยังโดนเติบอยู่เลยเนาะจักปีแล้วนี่ชองบ่
โดย สองปีปลายเนี่ย
ยังกำหนดอีกประมาณสี่ปีพวกไหนไป
โดย
เจ็ดแปดปีพวกได้อย่างจากความ
ประมาณนั้นพู้นแหละขนาดเอื้อยผู้สี่ห้าปีก็ยังบ่ทันจักซ้ำ
อ่าอย่าอมไรลูกอย่าอมนิ้วนะ
นิ้วกุดเด้สิอมหลาย
อยู่ดีๆยืนตรงๆยืนตรงๆเออบ่ดุกดิกเออเออใส่ถ่านลายมือนี่เนาะใส่ถ่านลายก็แบตเต็มกันเลยดิกดิกดิก
ตื่นแต่เช้าพู้นปานนี้ยังบ่ได้นอน
เออ เพิ่นบ่ได้บีบบังคับเนาะว่า
โดย
ต้องเจ้าอย่าล้มไปเด้อจังซี่นะ
โดยบ่ได้บังคับเพิ่นว่าอยากลมไผก็ลม
อ่าเพราะว่ามีผู้บ่าวทางไทยแหละอันผากมาถามว่าเห็นน้องลอยอันได้ช่อยนี่ยังสิทันอยู่บ่สีสีลมตืมนี่วะเพราะว่าอันเบิดชิดแล้วบ่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
ยังเปิดโอกาสอยู่บ่
ก็เปิดโอกาสคือเก่าหั้นแหละบ่ได้มีแบบผู้หมั้นผู้จองไว้คือเก่าเนาะก็ลมแบบเก่านี่ล่ะ
เปิดโอกาส เอ่อ ทางผู้เพิ่นซื้อซอยให้กะเพิ่นก็ยังเปิดโอกาสให้คือเก่า
โดยเพิ่นก็บ่ได้บังคับเพิ่นว่าก็อยากมักไผก็มักโลดเพิ่นว่าบ่แม่นว่าจำเป็นต้องว่าเพิ่นให้แล้วสิมักเพิ่นโลดเพิ่นว่า
อื ม และคือแบบเก็บแบบนี้นี่ได้ของขวัญแบบนี้นี่เคยเคยได้อยู่บ่
บ่เคย
นะว่าขอถามเนาะ
โดย
ตั้งแต่ผู้เป็นผัวกันยังเคยได้อยู่บ่ไปสินำ
ก็บ่ได้เคยได้
เออเออมึงเคยได้ใช่เนาะ
โดย
เอออันนี้แหละจักผู้ใดหักซื้อให้
โดย
ถึก
ก็บ่ฮู้ซ้ำว่าเพิ่นสิซื้อให้ก็ฮอดอันบ่ได้แชตนำเพิ่นบ่ได้โทรตั้งแต่แรกก็บ่ได้ฮู้
อื มบ่เคยล้มอีกเทื่อ
บ่เคยลม
ป้าเธอ
แต่ก็ส่วนหลายเพิ่นเว้าว่าอันทางนี้หาสิหลอกเอาเงินเพิ่นหรือว่าหลอกให้เพิ่นซื้อทองให้แต่ก็บ่ได้หลอกเพิ่นบ่ฮู้จักของเพิ่นซ้ำ
เออคันว่าเออยันมีคำบอกคำว่าเนี่ยเนาะเอออันนี้คือเนาะ
โดย
คือน้องลอยอธิบายก็คือว่าบ่ได้เคยล้มกับเพิ่น
บ่ได้เคยลมเพิ่น
บ่ได้เคยเห็นบ่ได้เคยคุยว่าไงบ่เคยล้มกันเลย
โดยมีแต่ว่ามื้อนั้นอัน ทางอันช่องเพิ่นนำมาว่าอัน มีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยว่าสิจัดวันเกิดให้เพิ่นว่า
เออ
ที่แรกก็เลี้ยงหมูกระทะหั้นแหละแต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นซื้อของขวัญให้
เออ เออบางในเกือบลูกรุดแล้วนะ เปื้อนเด้
เพื่อนเลยได้ตีนะ
อ่าเปื้อนเด้ ตัวก็อยู่บ่เป็นตัวก็เนาะดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่เฮ้ย ไปก็ได้ตัวก็ได้
ได้ผู้ ผู้ได้ไปนำปลาเด้
ไปน้ำป้าไปไปน้ำป้าไป
ได้ไปนำปลา
เห็นไหม อ่าเดี๋ยวจะออกกล้องเลยอยู่ดีๆเขาอยากออกกล้องเลย
<laughs> จะจกมือนะ
อ่า นี่เรียกหมูกระทะ
โดย
แต่เสื้อไผ่เลยบัดนี้
โดยสะพายไปเลย
เออ บัดอัน บัดผู้เคยอันติดต่อให้เพิ่นก็ยังโทรมาอยู่บ่
ก็โทรคือเก่าเพิ่นหั้นละ
อืม อันผู้นี้สงสัยเพิ่นกะ เพิ่นบัตรบัตรบัตรอันเพิ่นชื่อคำชื่ออย่างให้แล้วเพิ่นกะ เพิ่นโทรมาเนี่ยเพิ่นว่าอะไรบัตร
ก็ไม่ว่าอะไรเพิ่นก็ถามแต่ว่าเป็นอะไรว่าถูกใจบ่
นี่แหละ อืม
แบบนี้
ไปไม่ไปน้ำป้าเลย
ไปไปไหม
ไปน้ำป้ารถมาเอาไปรถนี่บ่ได้ดอกดุกดิกดุกดิกอยู่นี่ ดุกดิกบ่ได้ล้มบ่ได้เว้าอย่างเช้านี่ ขี้ดื้อนี่เอารถขี้ดื้อนี่
อ่ะยืนดูดีๆยืนดูดีๆ
เออ ฉันเลยอยู่ดีๆแล้ว
ไม่พาจะไปโน่นเลย
ไปแม่ป้าสิขี่รถจักรไปได้แม่ ไปแม่ไปโนไปแม่ห่านป้าหัวสิไปเชโนบ่อน
โดย
อยากไปขนาดเนาะ
อ่ะ
โอ้ยล่มแล้วล่มแล้ว คุบนูแล้วบาทนี่ บายแล้วแม่ บายบาย <laughs> สร้างคักพี่น้องไอ้เนาะ ใครอยู่บ่ให้บ่ยัง ให้กะย้ำ อยากนอนกับย้ำอยากกินนมนะเด็กน้อยแค่นี้เนาะ
โดย โดยแม่นกับบ่สบายส่วนหลาย
อ่า วันนี้นี่บ่ได้ถามเพิ่นบอกว่า คืออะไรคือชื่อให้
ก็คือแบบอันเอ็นดูเด็กน้อยเพิ่นว่าเป็นตาแพง
อืมเพิ่นสิ
เดี๋ยวสิว่าอันซื้อให้ลูกเพิ่นยันแม่แบบเบิ่งเพิ่นเพิ่นคิดค้อยเพิ่นว่า และก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญพร้อมกันเลย
เอา เนาะ สำถือเลขพอได้เนาะ
โดย
เคยบ่เคยคิดว่าสิได้ได้เนาะ
โดยบ่ได้คิดเพราะว่าแต่ละเทื่อก็เพราะว่าอันนี้ก็เราบ่ได้จัดซ้ำนะ
เอ อ
แบบเพิ่นอันนี้เพิ่นก็จัดแบบวันเกิดให้ไปพร้อมกันเลยหั้นนะ
อื ม โอ้แต่ค่า มันนี่ก็ค่าแต่เพิ่นชื่อให้กันเพิ่นก็โทรมาคุมือบ่
แบบก็โทรอยู่
อังมือละเทื่อติ
มื้อละเทื่อ
อืมแสดงว่าเพิ่นนี่สิเป็นคนแบบ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ แบบเป็นนิสัยผู้ใหญ่นะเบิ่งนี่บ่ บ่จู้จี้จุกจิกเนาะ
โดย
นิสัยสุภาพเนาะว่าอะไรกันเนาะ
โดยแม่นแต่เพิ่นก็ว่าแบบอันโทรมาแบบอยากมีคนคุยแหน่อันแบบ มื้อละเทื่อสองเทื่อก็อย่ามันเพิ่นว่าแบบมีอยากมีคนคุยหั้นนะซื่อๆ
อืมเพิ่นนี่อยู่ไทยบ่เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไทย
เอาบ่ก็เคยอันแต่เพิ่นโทรมานี่ก็ถามเพิ่นอยู่บ่ว่า อันอ้ายบ่ได้มีครอบครัวบ่สิจังซั่นจังซี่ถามอยู่บ่
ก็ถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่าก็บ่ได้มีเพิ่นว่า อยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า
อ๋อ อยู่ผู้เดียว
โดย
อืมเพิ่นโทรมาทางทางเพจบ่หรือทางไลน์
ทาง LINE
รูปเพิ่นได้เห็นอยู่บ่รูปเพิ่น
เพิ่นบ่ได้รูปขึ้นบ่ได้เห็น
บ่เห็นยังบ่เห็นฮอดรูปบ่เห็นฮอดหน้า
โดย
ถ้าเดี๋ยวนี้
โดย
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
เอาแหละคือบ่ขอเบิ่งรูปเห็นหน้าแน่อยากเห็นหน้า
เพิ่นก็แค่บอกว่าโอ๊ยเฒ่าแล้วเพิ่นว่า เว้าแต่ส่ำนี้
อืมเฒ่าก็อย่าแล้วข้อยอยากเห็น เทื่อข้อยมักเฒ่าคนเฒ่าก็มีก็ว่าสิ <laughs> เทื่อก็แบบห่วยเนาะมันก็มีความรู้สึกดีได้คันแบบนี้เนาะ
โดย
อ่าเฮงเฮงเฮ็ดอยากให้เฮาแบบ หน้าค้นหาแล้วแบบนี้เนาะอยากเห็นหน้าแล้วแม่นบ่ อ่าชื่อแบบเจอเซอร์ไพรส์แบบนี้นี่ อันน้องลอยนี่รู้สึกจังใดรู้สึกอ่ามีความรู้สึก จังใดกับเพิ่นเนี่ย
ก็แบบรู้สึกดีใจแบบแบบผู้ใหญ่ให้ของหั้นนะ
อืม
แบบแบบฮักแบบแพงหั้นล่ะ
อืม อันรู้สึก ดีใจเนาะ
โดย
อ่า อ่าระดับแรกไผก็คือกันเนาะอยู่ชื่อก็ถือแบบเสื้อไผ่เสื้อไผ่แบบว่า
โดย
น้อยกับใครอยู่เนาะถือว่าลายได้เสื้อไผ่ซำนี้เนาะ
โดยแม่น
อ่าเส้น เส้นหนึ่งมันน้อยๆได้ทองคู่มือนี่แพงจ้ะเบิดประมาณนั้นสองสามหมื่นพุ่นจักคันบ่กลัวนี่เนาะ
โดยแม่น
เออก็มันก็เลยมีความรู้สึกดี
โดย
ป่านนี้ความรู้สึกปัจจุบันนี้ ไอ้ไอ้ไอ้ลองคิดว่า รู้สึก อยากอยากค้นหาบ้านเห็นบ่ อ่าอยากรู้ว่าเราเป็นไผด้านเลยนี่เนาะ
โดยแม่น
แต่เพิ่นบ่เปิดเผยบ่
ก็บ่ได้เปิดเผยมีแต่ว่าเพิ่นว่าโอ๊ยยังบ่ว่างเพิ่นว่าเฮ็ดงานอยู่
อืมหน้าตาก็บ่เห็น
โดย
โอ้ยโพดแท้ตู้นี่เนาะที่เขาหน้าตานี่ อ่าคันว่าเบิ่งคลิปอยู่ก็ให้ อันผู้สาวเห็นหน้านี่เด้อเนาะ อ่าเพิ่นเพิ่นบอกอยู่บ่เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นนั่นอยู่จังหวัดใดจังบ้านใดเมืองใด
ก็ บอกอยู่ว่าเป็นคนไทยแต่ว่าจังหวัดเพิ่นแบบไปๆมาๆเพิ่นไปต่างประเทศแหน่เพิ่นว่า
อื ม ลึกลับเนาะ
โดย
ลึกลับพี่น้องเลยลึกลับแล้วก็นางค้นหา อ่า เอาสั้นกะ มีแต่ว่าคันสมมุติว่ามีผู้ใด อ่าอยากอยากอยากเปิดใจกับน้องลอยกะสิลองคุยเบิ้งแต่ว่า เพราะว่าย่านว่าห้วยเกรงใจผู้ซื้อทองให้เพิ่นว่า แต่ผู้ซื้อทองเพิ่นก็บ่ให้เกรงใจบ่
โดยเพิ่นก็ว่าอยากลมไผก็ลมเพิ่นว่า
อื
เพิ่นก็บ่ได้หวงบ่ได้ห้ามดอกว่าบ่ได้แบบคบกันเนาะสิหวงห้ามแนวใดเพิ่นก็ว่า
ม อื
แบบฮักแบบแพงกันซื่อๆเพิ่นว่าค่ะ
ม แบบแพงซื่อๆเนาะ
โดยแบบผู้ใหญ่แบบแพงลูกแพงเต้าหั้นล่ะคือสิว่า
อืมเอายันเป็นบุญดันชาตะกี้น้ำแน่เนาะ อ่า ว่าเพิ่นก็สิคิดแพงแล้วก็สิล้มเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
คือ ถ้าผู้เพิ่นเป็นเป็นแบบแบบมีเป็นนิสัยเป็นผู้ใหญ่แน่นี่เพิ่นสิศึกษาดูใจเฮาเบิ่งก่อนเด้เนาะ
โดยแม่น
เพิ่นสิบางคนนี่สิโอ้ใจฮ้อนแหละผู้ปั๊บอยากได้อยากได้อย่างเดียวแหละ
โดยแม่นผู้บางคนก็แบบนี้แหละว่าอันสิเอาของหมั้นมาไว้เอาหมั้นไว้ก่อนเพิ่นว่า
อ่า อ่า อ่าบางคนอยากได้อย่างเดียวแหละอยากทำเป็นลมคนอื่น
โดย ก็แบบอยากสั่งให้ปิดใจโลดเพิ่นว่า
อ่าอยากสั่งให้ปิดใจอีก
โดยแม่น
เออสั่งให้ปิดใจไม่คุยกับไผแต่สิเอาเนี่ยมาหมั่นมาหมายไว้
โดยบ่ให้คุยกับไผ โดย
นี่หลายคนกับคิดบ่คือกันเนาะแต่สำหรับผู้ชื่อทองนี่เพิ่นอ่าน
โดยแม่น
คิดแบบว่า คันถ้าคันถ้าว่า อ่าน้องลอยหรือว่าคือเห็นความดีเพิ่นก็หรือว่าศึกษาเบิ่งดูใจกันนะเนาะ
โดย
เพิ่นมิเพิ่นมีแต่ว่าเฮ็ดเวียกเลยเลย
โดย
และเพิ่นบ่ได้บ่ได้เคยบอกบ่ว่าสิมาเยี่ยมมายามมาหาฉันสิ
ก็เคยบอกอยู่แบบเพิ่นเว้าว่าพู้นแหละอีกหลายปีก่อนเพิ่นว่า
อื
หายังบ่รู้
ม
ว่าจะสิอั่นไปเที่ยวประเทศลาวเพิ่นก็ว่าว่าหาบ่ได้ว่าดอกสิมาหาเนาะ
อืมห่วยลงทุนหลายปานนี้สิบ่มาหาบ่เนาะ ห่วยเป็นข่อยนี่ข่อยมาแล้วเป็นข่อยนี่ เนาะหากคือว่าเพิ่นแพงแบบ บางเทื่อเพิ่นอาจสิแพงแบบอ่าแบบลูกเต้าก็มี
โดย
อ่าเพิ่นก็อายุปานนั้นแล้วหรือว่าเพิ่นสิแพงแบบใดเฮาก็บ่เข้าใจในความคิดของเพิ่น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีใจนำน้องลอย
โดย
อ่ามาดีใจนำนั่นแหละเนาะ อ่าดีใจนำเพราะว่า ก็อยากให้เจอคนที่ดีแบบนี้แหละ
โดย
สมมุติว่า อนาคตนี่ห่วยคันว่าเพิ่นมักฮักกะลีนี่เพิ่นมาสู่มาขอมาแต่งนี่ก็สิพร้อมบ่
ก็คันแบบลมกันไปโดนๆแบบถูกอกถูกใจหรือว่าถูกคอกันก็อาจสิจะนะ
เหมาะเรื่องอายุอาจสิอาจสิมองข้ามเลย อืมแต่ขอบ่ให้เงี้ย แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าเฒ่าแห้งบ่เพิ่นว่านะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็เฒ่าแรงเพิ่นว่า
อืมจังว่าเพิ่นคิดแพงแหละเพิ่นฮู้ว่าเพิ่น เฒ่าเพิ่นโอเพิ่นก็เลยแพงแบบ
โดย
อ่าแบบลูกแบบหลานเนาะ
ลูกแบบเต้า โดย
อ่ากะสิมักฮักแบบเมียแบบหยังกะตัวเองเฒ่าแล้วประจักขึ้นไปซี่ประจักเนาะ
โดย โดยแม่นอาจจะแบบนั้นก็บ่จักเพิ่นจั่งเว้าแบบนั้น
อืมเอาเอาเอาแน่ใดกะ มีแต่เป็นกำลังใจให้น้องลอยเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวมามื้อหน้าสิซื้อแพมเพิร์สมาฝากคนน้อยเพราะว่ามื้อนี้บัดหักออกมาแต่เฮือน
โดย
ขอให้เจอคนที่ดีน้องลอยเอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวไอ้ ไปเวียกต่อก่อนเด้อบัดนี้
โดย
อ่าสบายดีน้องลอย
โดยสบายดี
โอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดีเทื่อนึง โอ้เนาะดีใจน้ำน้องลอยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่า อ่าทางหนุ่มไทยเฮานี่เนาะ ทางพี่น้องฝั่งไทยนี่ถือว่า ส่วนหลายเนาะกะนิสัยนี่แหละดีพี่น้องเอ้ยเนาะตุชิดกล้าเว้ารถเนาะกล้าเว้ากับปากรถเนาะส่วนหลายส่วนใหญ่ เนาะ แล้วก็บ่ถิ่มคนลาวเนาะ แล้วก็บ่ว่าสิเดือดร้อนทางใดทางความหัวความหักเนาะ พี่น้องฝั่งไทยนี่ก็ยื่นมือมาช่วยตลอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้พี่น้องทางฝั่งไทยจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็ดีใจน้ำน้องลอยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องลอยเนี่ยเนาะขอนี่ให้น้องลอยเจอหักแท้พี่น้องเอ้ยเนาะเจอหักแท้เจอหักจริงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็ อ่าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของตุชิตเบิดทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮานี่แหละเนาะอ่า อ่าสิ่งสำคัญก็ขอให้มีความสุขหลายๆมีสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโดยพี่น้องเอ๋ยกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ตุชิตได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยสุดท้ายนี้ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี